สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้อง ชาติพันธุ์และพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้อง กัมพูชาด้วยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ แปด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้ผมจะมีข่าวหลายประเด็นนะครับมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ พี่น้องครับวันนี้มีการปะทะสู้รบกันหลายพื้นที่นะครับทางตำรวจพม่าและทหารพม่าเสียชีวิต จำนวนมากนะครับการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐชินนะครับในพื้นที่ เมืองมินกินนะครับและการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐกายาเมืองหลอยก่อครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับวันที่ แปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การปะทะสู้รบกันในพื้นที่เมืองมินกินนะครับทหารพม่าได้เสียชีวิตไป ถึง สิบสี่ รายนะครับ การปะทะสู้รบกันระหว่างกองทัพ พม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับที่ปะทะสู้รบกันในพื้นที่เมือง มินกินนะครับก็ทำให้ กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไปถึง สิบสี่ ราย และทำให้พวกเขาต้องหลบหนีหรือว่า ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับหลังจากที่มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับทางกองทัพพม่า ได้ถอนกำลังออกไปก่อนนะครับเนื่องจากไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นั่นเองครับ การปะทะสู้รบกันในพื้นที่เมืองมินกินนะครับอยู่บริเวณ ฝั่งแม่น้ำมินกินนะครับตอนล่างและ ทางภาคตะวันตกนะครับ ทหารพม่านะครับเสริมกำลังเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยนาย เคลื่อนทัพผ่านมาอย่าง เมืองทันดอนะครับไปอย่างพื้นที่ฐานปก มีผู้เสียชีวิตแปดรายนะครับจากทุ่นระเบิดและยิงกันในแม่น้ำ ซินบินนะครับก็ ทำให้ทาง กองทัพพม่านะครับได้เสียชีวิตไปรวมกันทั้งหมดประมาณสิบสี่รายนะครับได้ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ว่าได้ ยิง ปืนถล่มนะครับ กองทัพพม่าและ มีการ ทุ่มนะครับระเบิดใส่ทางกองทัพพม่านะครับก็มีการโจมตี ทุกรูปแบบนะครับในพื้นที่เมืองมินกินนะครับ ทั้งหมดนะครับก็มีการปะทะสู้รบกันนะครับหลายชั่วโมงนะครับทางกองทัพพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับที่พยายาม จะเสริมกำลังเข้ามาอย่างเมืองมินกินนะครับสำหรับกองทัพพม่านะครับกำลังพลหนึ่งร้อยนายนะครับ กองทัพพม่านะครับได้เสียชีวิตไปสิบสี่รายและ ได้รับบาดเจ็บอีกสิบห้ารายนะครับก็ทั้งหมดก็เป็นยี่สิบเก้ารายนะครับ กองทัพพม่านะครับเสริมกำลัง ทาง ขบวนรถนะครับมาด้วยกันประมาณสิบคันนะครับ แต่ก็ถูกทางกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับไล่โจมตี ขบวนรถของกองทัพพม่านะครับได้รับความเสียหายไป อีกสี่คันด้วยกันนะครับสำหรับการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ เมืองมินกินนะครับก็ทำให้ทางกองทัพพม่า ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไปหลายนายนะครับรถได้รับความเสียหายไป ถึงสี่คันด้วยกันนะครับพี่น้องครับสำหรับเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นนะครับในเมืองมินกินนะครับการปะทะสู้รบกันอย่างหนักกองทัพพม่าและ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับ นะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ ทหารพม่าเสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บอีกหกนายในการปะทะกันระหว่างกองกำลัง สภากอบกู้ สภาทหารนะครับที่มีการปะทะสู้รบกันในพื้นที่นครย่างกุ้งนะครับ วันนี้นะครับวันที่แปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขตเลือกตั้งของนางองซานซูจีในพื้นที่นครย่างกุ้งในเมือง คอมูทหารหนึ่งนายถูกสังหารและอีกหกคนได้รับบาดเจ็บ ในการปะทะกันระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ กับกองกำลังสภาทหาร รายงานจากพื้นที่แหล่งข่าวในนครย่างกุ้ง รายงานข่าวไว้นะครับระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับมีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักวันนี้นะครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับทางฝั่ง กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับก็ได้รับบาดเจ็บไปสามนายด้วยกันนะครับ การปะทะสู้รบกันประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับระหว่างกองทัพ สภาทหารพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่ ใน เมืองหลวงประเทศพม่านครย่างกุ้งนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของ พรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือว่า เอ็น แอล ดี นะครับที่ดูแลพื้นที่อยู่นะครับก็มีการ ปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ ตำรวจพม่านะครับไล่เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับและไล่รับบาดเจ็บไปถึง หกรายนะครับสำหรับเหตุการณ์ปะทะกันในพื้นที่ นครย่างกุ้งวันนี้นะครับ ครับนะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับ การปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐชินนะครับทางกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับก็ไล่สังหารทหารพม่า ไล่เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับใกล้กับสะพานเหล็กในเมือง ปาเลตาวานะครับเมื่อ เช้าของวันนี้นะครับเวลาประมาณแปดนาฬิกานะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวผู้คนต่างกังวลเมื่อได้ยินเสียงปืนเกิดขึ้น และทำให้ มีทหารพม่านะครับถูกสังหารไปหนึ่งนายนะครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐชินนะครับการ ที่มีการยิงทหารพม่านะครับก็ไล่เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับก็ต่างตกอกตกใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่รัฐชินนะครับของ เช้าวันนี้นะครับก็มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างกองทัพพม่า และกองกำลัง ซี ดี เอฟ หลังจากที่มีการยิงทหารพม่าไล่เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับ ก็มีรายงานข่าวจากพื้นที่รัฐชินนะครับก็มี ทางทหารพม่านะครับก็ตัดสัญญาณโทรศัพท์และ อินเทอร์เน็ตไปนะครับในพื้นที่รัฐชินนะครับก็ไม่สามารถใช้ สัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต เป็นเวลา หลายชั่วโมงนะครับก็นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่ รัฐชินนะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับ ขณะที่ทหารพม่านะครับก็ปิดกั้นเส้นทางผ่านไปมา อย่างหมู่บ้านนะครับและตัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตไปหลายชั่วโมงนะครับหลังจากที่มี กองกำลัง ซี ดี เอฟ นะครับไล่สังหารทหารพม่าไล่เสียชีวิตไปหนึ่งรายในพื้นที่รัฐชินครับ นะครับก็มาดูข่าวต่อไปนะครับสำหรับการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ นายพลทหารพม่านะครับที่ถูกทางกองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับก็ได้ที่มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นนั้นนะครับ ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและวันนี้ได้เสียชีวิตแล้วนะครับสำหรับ นายพลของทหารพม่าคนหนึ่งนะครับ ผู้นำ หรือว่านายพลของทหารพม่านะครับที่ถูกกองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับเข้า ถล่มในฐานที่มั่นนะครับในพื้นที่ เมืองก๊อกเล็กนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ไล่ เสียชีวิตแล้วนะครับเมื่อวันนี้นะครับวันที่แปดตุลาคมนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ การปะทะสู้รบกันได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมานะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับ ทางนายพลของทหารพม่านะครับก็ได้ถูกทางกองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับก็ลักซุ่มโจมตี ขบวนรถนะครับก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักนะครับวันนี้ ก็ไล่เสียชีวิตลงแล้วนะครับสำหรับนายพลของทหารพม่านะครับที่ถูกทางกองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับถล่มขบวนรถนะครับเมื่อวันที่หนึ่ง ตุลาคม ที่ผ่านมานะครับ นายพลทหารพม่านะครับที่เสียชีวิตไปนะครับก็มีชื่อว่า เกี่ยวจ่าเมียวนะครับก็เป็น ทหารพม่านะครับ กองร้อยที่สิบสองนะครับก็อยู่ในพื้นที่เมืองกอกะเล็กนะครับอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ หลังจากที่ถูกทางกองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับเข้าถล่ม หรือว่าเข้า โจมตีขบวนรถนะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ได้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากที่ได้ รับบาดเจ็บอย่างหนักนะครับ การปะทะสู้รบกันเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ ก่อนหน้านี้นะครับก็มีทหารพม่าได้เสียชีวิตไปสี่รายนะครับ รวมถึงนายพลทหารพม่าวันนี้นะครับรวมกันก็ทั้งหมดเป็นห้ารายครับก็มีการ ปะทะสู้รบกันในพื้นที่เมืองกอกะเล็กนะครับอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง การปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับหลังจากที่กองทัพพม่ายึดอำนาจนะครับ กองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับก็แต่ก่อนเคยร่วมกับกองทัพพม่านะครับแต่ตอนนี้ ก็ได้แยกตัว ออกมาแล้วนะครับไม่ได้ อยู่รับใช้กองทัพพม่าอีกต่อไปนะครับและ วันนี้นะครับกองกำลัง ดี เค บี เอ นะครับก็ทำงานร่วมกับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับแต่ก็ ต่างคนต่างอยู่นะครับเป็นคนละกลุ่มกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรกันแต่อย่างไรนะครับสำหรับกองกำลัง ดี เค บี เอ และกองทัพ สหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับก็ทำงานร่วมกันเพื่อที่ มีอุดมการณ์เดียวกันนะครับเพื่อที่จะโค่นล้มกองทัพพม่าและกบฏมินออนไลน์ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองทัพ ดี เค บี เอ ครับ ครับพี่น้องครับก็มาดูข่าวการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐกะยานะครับก็อยู่ในพื้นที่ เมืองหลอยก่อนะครับ การปะทะสู้รบกันในพื้นที่เมืองหลอยก่อนะครับกองทัพพม่าและกองกำลัง ป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง บี เค บี เอฟ นะครับก็มีการ เค เอ็น ที เอฟ นะครับก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนัก วันนี้นะครับก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านได้เสียชีวิตไป หนึ่งคนนะครับเนื่องจากถูกกระสุนปืนใหญ่ของกองทัพพม่า ที่ยิงกระหน่ำเข้ามาอย่างในพื้นที่หมู่บ้าน ในพื้นที่เมืองหลอยก่อรัฐกะยานะครับ การปะทะสู้รบกันได้ เกิดขึ้นนะครับก็ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ เจ็ดตุลาคมนะครับการปะทะสู้รบกันเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับปะทะสู้รบกันอยู่ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ นะครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับก็ยังไม่มีรายงานข่าว การเสียชีวิตของทหารทั้งสองฝั่งแต่อย่างไรนะครับทั้งฝั่งกองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ และกองทัพพม่านะครับ แต่มีพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับเคราะห์กรรมไปนะครับได้ถูก กระสุนปืนใหญ่ของกองทัพพม่านะครับที่ยิงปืนใหญ่ ยิงถล่มเข้ามานะครับในพื้นที่เมืองร้อยเกาะนะครับก็ทำให้พี่น้องชาวบ้านได้เสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับนี่ก็เป็น ความโชคร้ายของพี่น้องชาวบ้านนะครับก็ได้เสียชีวิตไปนะครับ การปะทะสู้รบกันมีขึ้นบ่อยครั้งนะครับระยะเวลาแปดเดือน ที่ทางกองทัพพม่าและกบฏมีหนองลายเข้ามายึดอำนาจนะครับก็ทำให้มีการ ปะทะสู้รบกันบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่รัฐ กะยา
ถ้ามีข่าวอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ